อ้าว อีหลากำลังจะขึ้นฉากครับพี่น้องครับ มื้ออื่นไปเอาบุญกฐินอยู่วัดหลวงปู่เสือนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว วันนี้มากับชุดสีม่วงนะครับ ขึ้นฉาก อุ้ย คนเต็มเลยครับ แน่นสนามแล้วครับ มาจากหน้าเวทีกับบอสโจนะครับ พี่น้องกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆ ครับ วัดหนองไผ่ครับ เป็นจ้างต่อนะครับพี่น้องครับ จ้างปี 69 ครับ 21 พฤศจิกายนครับ ปี 69 ปี 68 วงบ่ว่างครับ จ้างแล้วเรียบร้อยครับ วางมัดจำแล้วเรียบร้อย พี่น้องทางบ้านหนองไผ่ครับ วัดหนองไผ่ นี่ครับ ถ่ายรูป
เฮียพี
ฮะ
KN Shop
อ๋อ
เจ้าของร้านส่ง
โอ้
20 บาท
ครับ
มีหมด ในโคราช KN
อ๋อ ทุกอย่าง 20 บาท
สาวน้อยจะรู้จักหมด
อ๋อ
ดีใจมากเลยวันนี้มาเจอเฮียพี
ครับ
พี่ชายผมครับ ถ้าไม่ได้เจอวันนี้ผมจะนอยมากเลย
โอ้
วันนี้มาหา ต้องมาหาน้องหลังเวที
สุดยอดครับ
ดีใจมากเลยครับ สินค้าเบตเตอร์เลนครับ KN Shop ครับ
โอ้ โคราชครับ
ใช่ ดีใจมากเลยครับ ยอดมาก เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่ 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 นั่งก่อน
ตอนนี้หน้าเวทีนี่กำลังม่วนกระจายเลยครับ นี่ครับ มื้อนี้เงินที่ไปแผ่มานะครับ ทำบุญรวมอยู่วัดครับ ครับ โอ้ สุดยอด ได้ไงอ่ะป๋า อะไรอ่ะ
มีอะไรโทรมา
มีอะไรโทร โอ้ อะไรอ่ะ มูฟอีกแล้ว
ไม่มูฟ เดี๋ยวจะเข้าเต็นท์
ไม่นานหรอก วันนี้ไม่นาน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปงานในเที่ยง พรุ่งนี้ต้องไปงานเที่ยงไง มืออย่าลืมพบปะกันเลยครับพี่น้องครับตั้งแต่ช่วงบ่ายเที่ยงไปหาบ่ายนะครับ หลายคนหลายท่านครับทางสาวน้อยเพชรแพง ไปทอดกฐินวัดหลวงปู่เสือนะครับ ที่แน่ๆก็ พ่อโจอุ๋งอิ๋งครับ ไปแน่นอนนะ
จับจงไว้เป็นปอแอน จับจงได้เป็นปอแอนแฟนแฟนก็ยังว่าใส่สังเลิกยังเปิดบ่นอนเกี่ยวก็ซอดเกี่ยวอซอดก็ยังอ่อนอ่อแอนมาแม่มาเด้อมาปลื้มใจสาวน้อย I love you ใครอยู่ที่ว่าหัวใจ มาเด้อไอายแม่นผู้ใดละผู้
อาญาคือเขาครับแน่นเลยครับ
จับจองที่มองที่มากที่นางน้อยใจสมอย ก็ยังว่าได้
อันนี้อีหลากำลังลองอยู่นะครับ
น้องก็ยังมีผู้เขาละกันผู้ยังเจ้า คนคือเฮาที่บ่มีผู้หักแต่บ่ รอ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 ให้พอ สิเป็นผู้จังใด ใจแยกเกหนหนถอยใจแยกเกหนหนถอยหัวใจสาวสำน้อยก็มาต่อยบ่เคยถ้าแนวไว้สิได้หักมาหาประตูใจร้องผู้บ่ทันเคยพอผู้บ่เคยน้อยเห็นจอย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากลูกสุดหล่ออีกหนึ่งเรียกหนุ่มน้องใหม่ ฝากน้องปรามีเพชรบ้านแพง
มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งมาเขามานั่งคุยเธอเขาพำเขาพ่อกอดรักที่ยังเคยเจอหัวใจพำเพอให้เธอพี่เคยลาระอ่างแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไม่ลาเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา
สุดยอดครับบรรยากาศเมื่อนี้ครับ อย่าลืมนะครับปี 69 ครับ20 21 พฤศจิกายนครับ ที่เก่าที่เดิมครับ บุญกฐินด้วยกันครับ แล้วก็สาวน้อยเพชรแพง นะครับ เป็นเปิดว่าเป็นเจ้าภาพบ่ เป็นกองกฐินนะครับกองใหญ่เลยนี่ อุ้ยมาเบิ่งกันข้างหน้าครับพี่น้องครับ สะออนครับสะออน แหงเดือกแหงมวนครับ นี่ครับ เขาเอิดว่าพร้อมด้วยภาพครับ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
ตีหนึ่งแล้วครับตีหนึ่งกว่าแล้วครับ
ผู้ขาอำมาตย์หลอดอายุว่าท่านหลายพระองค์ใช้ถวายบังคมพระเจ้าค่ะแต่ว่าก่อนสิถวายบังคมขออนุญาตแจ้งไปถึงคณะกรรมการเด้อ
ปวดอีลา
เรียนเชิญคณะกรรมการเช็คยอดเงินบริจาคหลังเวทีเด้อ
คนยังแน่นเลยครับวันนี้
ครับเป็นยอดเงินตัวใดเดียวสิมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบรวมบุญน้ำกันคืนนี้ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ลูกมวนลูกฟอนกันแล้วครับ
เข้าสู่ชีวิตเกิดจากมา
บ้านหนองไผ่
พระเจ้าค่ะ
มาแล้วคือลูกหลานมาไปเสด็จมาแล้วพระยาค่ะมาแล้ว
เส้นหลังกองบินหนึ่งครับ โคราช
ถวายบังคมพระยาเสด็จพ่อเสด็จแม่เข้าสู่ชีวิตเกิดจากปิ่นทอง
อื่นก็จะเริ่มครับประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ
เป็นอยากของฟังลูกหลาน
พอๆกัน
แม่นมีเรื่องอะไรน้องคือเอิญลูกออกมาแต่เสาแต่น้องพะยาค่ะ
กฐิน นะครับอยู่ พระหลวงปู่เสือนะครับ
คือจังสี่เด้อลูกหลานพ่อเอิญลูกของพ่อขึ้นมาพ่อไม่ได้จะปรึกษาบางอย่างจงฟังให้ดีเด้อลูกเด้อนะ
นี่ ไปทอดกฐินกัน พ่อโจอุ๋งอิงนะครับ
ตอนนี้พ่อก็เลยเปรียบเสมือนเคยใจฟังลอยฟังลอยจากสิไปฟังเด็กในวันพุ่งพ่อก็เลยคิดว่าอยากเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่ขึ้นมาแล้ว
นำทีมครับ ตอนนี้ก็ให้ในออก
สมควรที่จะอภิเษกสมรสได้แล้ว
หลังเวทีนะครับ
ในจิตใจของหลานคิดว่าเรื่องไหนลูกหลาน
ร่างกันอยู่นะฮะยี่หลาเกินฉากหนึ่งนะครับ
เรื่องนั้นพี่ต้องเองยังไม่ทันได้คิดดอกพะยาค่ะ
แล้วก็จะไปพักผ่อน
อีกอย่างหนึ่งวันนี้ลูกออกมามีแต่สิมาอวดมาอ้างเสด็จพ่อเสด็จแม่นำสนอ
พอๆกันได้คลิปไหมพี่น้องครับ
พระองค์บ่คิดแต่หม่อมฉันคิดได้ไหมคะ
สำหรับเรื่อยๆขอบพระคุณ
โอ้ย นางเอาเงินไปซะก่อน
ทุกกำลังใจนะครับขอบพระคุณ
พระองค์เบิ่งผู้ใดอยู่ข้างๆหม่อมฉันไหมคะ
ทุกยอด ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ